สวัสดีทุกคนสบายดีไหมยินดีต้อนรับสู่ช่องข่าวบุรีรัมย์ของเราดูด้านล่างสำหรับข่าวเพิ่มเติมจากทีมที่ยอดเยี่ยมของเราบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดหากคุณชอบข่าวสารฉันขอให้คุณกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อรับข่าวสารอยู่เสมอไปทำข่าวกันเถอะ มาดูกันว่าเสื้อตัวใหม่ของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดฤดูกาล 2023-24 จะมาในคอนเซปต์อมอ ตัวเสื้อมาพร้อมการตกแต่งเล็กๆน้อยๆเป็นสัญลักษณ์และตราสปอนเซอร์ของทีมที่เรารัก ใช้เส้นด้ายรีไซเคิลชนิดพิเศษถักเป็นสัญลักษณ์มือซึ่งเป็นการแสดงความรักความผูกพันที่สโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดมีต่อแฟนบอลความพิเศษของเส้นด้ายชนิดนี้คือการถักทอคุณจะเห็นลวดลายต่างๆรวมถึงเฟล็กซ์ซึ่งมีพื้นผิวที่นุ่มและทนทานเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคุณแฟน ผ้ารีไซเคิลโพลีเอสเทอร์ 100% มีคุณสมบัติระบายอากาศได้ดีแห้งเร็วไม่ต้องรีดหลังซักไม่ต้องตากสามารถวางร่มได้และอย่างที่ทราบกันดีว่าผ้าคลุมของเราสามารถใช้ได้ทุกโอกาสเพราะสวยงามมากหนึ่ง นี่เป็นอีกข่าวจากช่องของเราจนกว่าจะถึงวิดีโอถัดไปเปิดใช้งานกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับวิดีโอโดยตรง